ฉันเริ่มชีวิตยังเฉยช้า เหมือนเข็มสั้นๆบนนาฬิกาเรือนหนึ่ง เธอคือคนคนหนึ่งชีวิตเธอรวดเร็วเปรียบไปเหมือนเข็มนาที เราอาจเคยใช้เวลา ร่วมกับใคร
มาแล้วขอโทษนะแก พอดีว่าคนขับรถที่แบบเช้าเวอร์อะ
เร็วๆเหอะแก ฉันหิวมากเลยตอนเนี้ย
เพ่เพ่สั่งอาหารหน่อยค่ะ
จะรับอะไรดีคะ
เออร้านนี้มีอะไรที่แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์บ้างคะ
อะไรนะคะแซ่บเวอร์ เหมือนจะไม่มีนะคะ
โหไม่มีอ่ะ พี่เขาคงไม่ get ภาษาเราหรอก พี่เขาแก่แล้ว
งั้นเอาบลูเบอรี่ชีสเค้กมีปะ
ค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ บลูเบอร์รี่ชีสเค้กไม่มีนะคะ เปลี่ยนเป็นเค้ก banana ได้ไหมคะ
เอ๊ะเซ็งเป็ดอะร้านนี้ซอสกาวไม่มีอะ
เอาน่าแก เดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรที่แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์แดกกันอีก
เฮ้ยวัยรุ่นสมัยนี้พูดอะไรกันไม่รู้ผิดเพี้ยนไปหมด
อยากรู้จริงๆจะเขียนให้ผิดอีกนานไหม อ่านเห็นที่ไรก็เหนื่อยใจสักทีภาษาปัญญา อ่อน ทำเป็นเหมือนเรื่องเรียนคงสั่งสอน คนที่คิดว่ามันเท่แต่ก็เดือดร้อน อยากขอวอนให้หยุดที
น้องๆครับ คือมันมีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับภาษาไทยที่น้องๆใช้ และผู้ใหญ่เขารู้สึกไม่ค่อยดี กลัวภาษามันจะวิบัติยังงงๆยังคงไม่เข้าใจว่าที่มึงส่งหานั้นมันภาษาอะไร ดูก็พอรู้แต่กูไม่ค่อยแน่ใจ แล้วมึงแน่ใจนะวันนี้มันภาษาไทย นี่แหละตัวปัญหาภาษามหาภัยมันจะเดือดจะร้อนไปถึงภาษาไทยเป็นกระทรวงศึกษาถึงมหาลัยเราต้องแก้ปัญหาก่อนจะสายไป เด็กมีปัญหากับภาษาไทย แล้วมึงจะใช้ภาษาอะไร มึงเป็นคนไทยภาษาอะไร และจะทำร้ายภาษาทำไม
อยากรู้จริงๆจะเขียนให้ผิดอีกนานไหม อ่านเห็นที่ไรก็เหนื่อยใจสักทุกทีภาษาปัญญา อ่อน ทำเป็นเหมือนอยู่โรงเรียนครูสั่งสอน คนที่คิดว่ามันเท่แต่ก็เดือดร้อน อยากขอวอนให้หยุดที
ครับทีนี้ก็คงเข้าใจกันแล้วว่าที่มาต้นเหตุของปัญหาภาษามหาภัย ภาษามหาปลัยภาษาวิบัติมันเป็นยังไง ทีนี้ก็ควรจะเข้าใจ ใครๆที่ชอบใช้คำไทยกันแบบสแลงเกวกูว่ามึงควรจะย้ายบ้านกันไปอยู่ปอยเป็ดอย่าให้ภาษาเรามันดูทุเรศจะมีปัญหาเพราะภาษาของเรามันจะอาเพศอาจจะดูหยาบคายไอสัตว์
สำหรับ ความคิดเห็นเกี่ยวกับไอ้ภาษาไทยวิบัตินะครับ ผมคิดว่า มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้เกี่ยวกับ ในทางที่ดีหรือว่าไม่ดีนะครับบางครั้งเนี่ยมันก็เป็น ตามกระแส มันก็มีมาเรื่อยๆ
ก็ดีนะคะ ใช้ต้องใช้ให้ถูกที่และถูกทางหรือใช้กาลถูกกาลเทศะค่ะ
อะไรนะ
ภาษาวิบัติ
ภาษาวิบัติ ขอสามคำ อะไรอะอะไรเดีย อะไรเดีย
แนวมาก
เขาบอกให้มันแนวมากอ่ะ
จะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัดจะทิ้งกันก็ชัดจะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัดจะทิ้งกันก็ชัดมาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเหอเหอแซ่เวแซ่เว จังเลยจังเลยมาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเหอเหอ แซ่แซ่ ภาษาใครคิดมาจากไหนเหมือนว่าไม่มีความหมาย ที่แท้มันแค่เพียงคำใหม่เพื่อสื่อสารเหมือนที่เมื่อวานเราเขียนผ่านจดหมายมันแค่เพียงภาษาก็เท่านั้นเองจะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัดจะทิ้งกันก็ชัดจะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัด มาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเหอเหอไปแลนซ์ไปแลนซ์เดวมาเดวมามาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเหอเหอโอ้พระเจ้าช่วย ภาษาใครคิดมาจาก ไหนเหมือนว่าไม่มีความหมายที่แท้มันแค่เพียงคำใหม่เพื่อสื่อสารเหมือนที่เมื่อวานเราเขียนผ่านจดหมายมันแค่เพียง